ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้น่าจะเป็น อี พี ที่ หกสิบ แล้วแหละนะทุกคนเป็นกิจกรรมทางช่อง Moto FOGAS นะสำหรับใครที่อยากรับนะดูคลิปนี้ให้จบได้นะเพื่อนๆสามารถรับได้แน่นอนแล้วก็สำหรับใครที่เผลอกดมาดูนะทุกคนแล้วเม้นเป็นคนแรกนะทุกคนดูในคลิปด้วยนะทุกคนว่าผมให้เม้นคำว่าอะไรเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะทุกคนย้ำเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองนะทุกคนเม้นถูกเม้นเป็นคนแรกนะทุกคนเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นนะเม้นเป็นคนแรกเม้นถูกด้วยนะ ทิ้งเบอร์ wallet พิมพ์เป็นภาษาไทยไว้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะทำการแจกช่วงเช้านะทุกคนของวันถัดไปนั่นเองเดี๋ยวผมจะมาตอบกลับเพื่อนๆเองนะเพื่อนๆก็อย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนแรกนะทุกคนที่เม้นก็อย่าลืมทิ้งนะทุกคนสำหรับเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet แล้วก็ชื่อด้วยนะทุกคนเอาเฉพาะชื่อไม่เอานามสกุลนะทุกคนเอาเฉพาะชื่อเท่านั้นนะทุกคนเพื่อจะทำการโอน wallet ให้เพื่อนทำการรับกันฟรีๆอาจจะแจกไม่เยอะนะสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่ต้องเล่นก็ได้นะในครั้งนี้ใน อี พี ที่ หกสิบ นะทุกคนเป็นกิจกรรมทางช่อง Moto FOGAS ที่จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะทุกคนในรูปแบบอั่งเปาครั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเล่นจากแอปอะไรนะทุกคนเพื่อจะทำการแจกเพื่อนๆนั่นเองในคลิปนี้นะสำหรับใครที่อยากรับดูวิธีการรับดูเวลาในการรับด้วยนะทุกคนดูเวลาในการรับด้วยนะว่า ผมแจกช่วงไหนนั่นเองในครั้งนี้มาดูอันนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปเกมแครชนั่นเองหาเงินเข้า ทรูมันนี่ Wallet ในครั้งนี้นะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะมาดูกันดีกว่านะว่ายังสามารถถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ได้อยู่หรือเปล่านะทุกคนในครั้งนี้นั่นเองสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปดูเวลาในคลิปด้วยนะว่ากิจกรรมเริ่มช่วงไหนแล้วก็ดูวิธีการรับกันด้วยนะโอเคนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่นนะการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet จะใช้คะแนนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย คะแนนในการถอนอยู่ที่ ยี่สิบ บาท เจ็ดพัน คะแนนในการถอนอยู่ที่ ห้าสิบ บาท สองหมื่นแปดพัน คะแนนในการถอนอยู่ที่ สองร้อย บาท แล้วก็สูงสุดเลยสำหรับตรงนี้นะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่น คะแนนนะครับในการถอนอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนั่นเองนะทุกคนก็ ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าการหาคะแนนของเราก่อนที่เราจะไปถอนกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะให้เพื่อนๆกดมาที่เล่นเพื่อสร้างรายได้นะเมนูแรกเลยอ่ะกดคลิกเข้าไปได้เลยนะสำหรับตรงนี้นะก็การหาคะแนนเพื่อนๆต้องพิจารณาดูนะว่ามัน balance กันไหมนะทุกคนการถอนเข้า ทรูมันนี่ Wallet ใช้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็การหาคะแนนมันหายากไหมนะทุกคนมาดูกันนะสำหรับตรงนี้นะการถอนขั้นต่ำสำหรับใครที่ถอนครั้งแรกนะจะใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่ง พันสี่ร้อย คะแนน โอ้โห หนึ่งพันสี่ร้อย คะแนนนะ ในการถอนอยู่ที่ สิบ บาทนั่นเองในงานของเข้า True Money Wallet นะ สังเกตดู โอ้โห นี่บางคะแนนนะ ก็มีอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนก็มี หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คะแนนก็มี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คะแนนก็มีนะทุกคน นี่เห็นไหม ตัวที่ผมกำลังเล่นอยู่ทุกคนนี่เห็นไหม สังเกตดูสำหรับใครนะครับที่จะทำการเล่นมาดูกันดีกว่านะ เลือกหนึ่งเกมนะทุกคน เอาเกมตัวด้านบนละกันเป็นตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างนะว่ามันเล่นยังไงนั่นเองนะครับ ด้านซ้ายมือตัวที่เป็น สาม คะแนนหรือ สาม คริสตัลสีแดงนะสำหรับตรงนี้เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้ หนึ่ง นาที เพียงแค่เปิดทิ้งไว้นะ หนึ่ง นาทีเท่านั้นนะ จะได้รับอยู่ที่ สาม บาท เฮ้ย ไม่ใช่ สาม บาทอีก สาม คะแนนต่อนาทีนะ แล้วก็คะแนนสูงสุดที่เพื่อนๆสามารถรับได้จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนั่นเองนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนั่นเอง โอ้โห เยอะพอสมควรอยู่นะทุกคน สำหรับใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วทำการกด Play Now ได้เลย หลังจากนั้นมาเช็คดูที่ My App นะ ด้านขวามือบนสุดจะมีเมนู My App แล้วก็ แคทสลูปอยู่นะทุกคน แค่กิ่งอยู่นะทุกคนนี่ตรงนี้นะ ก็มาดูที่ My App กันดีกว่านะสำหรับตรงนี้นะครับ ก็สามารถหาคะแนนได้นะ เป็นเกมยิงปลานะสำหรับตรงนี้เอามาดูเกมยิงปลา ถ้าเราเปิดทิ้งไว้ หนึ่ง นาทีนะสำหรับเกมนี้นะ เปิดทิ้งไว้ หนึ่ง นาทีนะ ก็จะได้รับอยู่ที่ สิบสาม คะแนนทุกคน โอ้โห เยอะอยู่นะทุกคนอยู่ที่ สิบสาม คะแนนต่อนาทีนะ แล้วก็สูงสุดสามารถรับได้อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาดูมาดู สามารถรับได้อยู่ที่ แปดร้อย ยี่สิบสอง คะแนน โอ้โห เยอะมากๆเลยนะทุกคน เราก็เล่นสะสมไปเรื่อยๆ สำหรับเกมนี้ก็ผมเล่นไปเยอะแล้วนะทุกคน เปิดทิ้งไว้ หนึ่ง นาทีก็ได้รับอยู่ที่ สิบสาม คะแนน สิบสี่ คะแนนแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นเองนะครับสำหรับการหาคะแนนคร่าวๆในเนื้อเกมนะทุกคน หรือตามเนื้อเรื่องของเราก็จะประมาณนี้นั่นเอง ตัวที่ผมทำการถอนไปนี่ โอ้โห เยอะพอสมควรอยู่นะทุกคน โคตรเยอะเลยแหละนะ ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท สองร้อย บาทก็มี ห้าสิบ บาทก็มีนั่นเองในการถอนเข้า True Money Wallet ของเรานั่นเองสำหรับใครนะครับที่อยากรับนะทุกคนกิจกรรมเม้นเป็นคนแรกนะทุกคนย้ำเม้นเป็นคนแรก เพียงแค่เพื่อนๆนะทุกคนเม้นคำว่าเท่าไหร่ดีทุกคนเม้นคำว่า สามสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะทุกคน สามห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะทุกคนได้ทั้งตัวอาราบิกแล้วก็ตัวพิมพ์นะทุกคนพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ สามห้าจุดหนึ่งหนึ่ง นะ เพียงหนึ่งท่านเท่านั้น ถ้าใครมั่นใจว่าเฮ้ยพี่ผมเม้นเป็นคนแรกแบบนี้นะ ทิ้งเบอร์ wallet นะทุกคน แล้วก็เฉพาะชื่อไว้นะทุกคน เอาเฉพาะชื่อไม่เอานามสกุลนั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนเงินเข้า True Money Wallet ของเรานะทุกคนสำหรับช่วงเวลาในการแจกเอ้ยลืมบอกช่วงเวลาในการแจกไปนะสำหรับช่วงเวลาในการแจก อี พี ที่ หกสิบ นะน่าจะเป็น อี พี ที่ หกสิบ นั่นแหละนะแจกช่วงเวลา หนึ่งทุ่มห้าสิบ นาทีนะทุกคนย้ำช่วง หนึ่งทุ่มห้าสิบ นาทีหรือ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบ นาที สิบเก้านาฬิกาห้าสิบ นาทีนั่นเองนะก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับช่วงเวลาในการแจกนั่นเองในคลิปนี้ อี พี นี้นั่นเองเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนนะถ้า ไม่สามารถถอนออกมาได้นะทุกคนคลิปนี้ผมก็จะลบทิ้งเลยแหละนะทุกคนไม่เอาลงช่องหรอกนะเดี๋ยวมาดูว่าจะสามารถถอนได้ไหมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเกมแคสมันจะสามารถถอนได้ไหมเพราะผมก็ไม่ได้ถอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบเอ็ด แล้วแหละนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสามารถถอนได้ไหมเลือกตัวที่เราจะทำการถอนเดี๋ยวผมจะถอนห้าสิบบาทนะมาดูการถอนของเรานะปกติแล้วแอปนี้นะทุกคนจะถอนเข้าไวมากๆมาดูมันจะเด้งเข้าไหมนะทุกคนมาดูว่าจะเด้งเข้าไหมถ้าไม่ได้ก็คือจะลบคลิปนี้ทิ้งเลยนะมาดูมาดูดูจะเด้งไหม เฮ้ยทำไมช้าจังเนี่ยผมก็ถอนไปแล้วนะทุกคนใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดพัน คะแนนนะตรงนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะทุกคนอยู่ระหว่างดำเนินการก็ได้รับอยู่ที่ห้าสิบบาทนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเลื่อนมันจะขึ้นได้อ่ะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วนะก็ถอนเข้า TrueMoney Wallet จำนวนห้าสิบบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนจำนวนห้าสิบบาทนั่นเองในครั้งนี้ตัวที่เราทำการถอนไปเมื่อกี้นั่นเองสังเกตดูตรงนี้นะก็ถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนสำหรับช่วงเวลาได้บอกไปแล้วนะทุกคนกิจกรรมการแจกนะสำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกบอกไปเป็นที่เรียบร้อยก็สำหรับใครที่อยากเล่นกิจกรรมนะทุกคนก็สามารถเล่นได้เดี๋ยวมาดูสำหรับวิธีการรับของเรากันดีกว่านะสำหรับใครที่ยังรับไม่เป็นเกมนี้ก็สามารถถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้ปกติอยู่นะทุกคนยังสามารถถอนได้ปกติอยู่มาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าเราจะสามารถรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้ทางไหนกันบ้างนะทุกคนมาดูวิธีการรับของเรากันดีกว่าในคลิปนี้นั่นเองมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับวิธีการรับในคลิปนี้ อี พี นี้ อี พี ที่ หกสิบ นั่นเองมาดูกันดีกว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่นะมาดูวิธีการรับของเราจะเป็นยังไงกดมาที่เพิ่มเติมอีกเช่นเคยนะทุกคนการรับของเราก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะทำการกดคลิกเพิ่มเติมหลังจากนั้นนะครับนี่มาดูที่ตรงนี้นะจะมีคำว่าเพิ่มเติมเพื่อทำการเปิดลิงก์อยู่นะทุกคนเป็นลิงก์ใต้ล่างคลิปนั่นเองอะทำการกดคลิกเปิดอีกทีหลังจากนั้นนะครับจะมีนะทุกคนสำหรับลิ้งสุ่มให้นะทุกคนนี้สำหรับใครที่ยังสุ่มไม่เป็นนะทุกคนจะมีลิ้งสุ่มให้ตรงนี้ดูเวลาในคลิปด้วยนะทุกคนถ้ายังไม่ดูเวลาในคลิปนะทุกคนแสดงว่าเพื่อนๆนะทุกคนพลาดอีกแล้วนั่นเองนะครับผมอาจจะแจกตอนไหนก็ได้นั่นเองนะถ้าเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วยังไม่เจอลิงก์ TrueMoney Wallet นะทุกคนที่เป็นลิงก์ซองอั่งเปาแสดงว่าเพื่อนๆนะทุกคนยังไม่ดูเวลาในการรับนั่นเองนะมาดูกันนะครับเลือกหนึ่งลิงก์นะทุกคนเลือกหนึ่งลิงก์นะทุกคนว่าจะเป็นลิงก์ตัวไหนหนึ่งในสี่นี้เท่านั้นนะทุกคนหนึ่งในสี่ลิงก์เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวเราเลือกเลยแล้วกันเอาสักลิงก์แรกแล้วกันอ่ะมาดูมาดูมาดูลิงก์แรกนะจะได้ไหม หลังจากนั้นนะคะทำการกดเพิ่มเติมอ่าเพิ่มเติมทำการกดเพิ่มเติมเปิดลิงก์อีกครั้งนี่วิธีการเปิดนะมาดูที่เพิ่มเติมตรงนี้นะนี่นี่นี่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นะกดคลิกเข้าไปได้เลยกดเพิ่มเติมอีกครั้งนะเพื่อทำการเปิดเป็นครั้งที่สองนี่ จะเจอลิงก์แบบนี้ให้นะทุกคนนี้จะมีลิงก์แบบนี้ให้นั่นเองนะยินดีด้วยคุณสุ่มถูกลิงก์แล้ว อี พี ที่ห้าสิบเก้านั่นเองนะ อี พี ที่ห้าสิบเก้าคลิกรับลิงก์ได้เลยนั่นเองนะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดคลิกเข้าไปนะมาดูมาดูว่าก็สามารถทำการใส่นะทุกคนสำหรับเบอร์ TrueMoney Wallet เข้าไปได้แล้วง่ายๆแค่นี้นั่นเองนะสามารถทำการกรอกเบอร์ TrueMoney Wallet เพื่อทำการรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ง่ายๆแค่นี้เดี๋ยวมาดูสำหรับการสร้างซองอั่งเปาสำหรับใครที่ไม่เชื่อว่าผมแจกจริงนะมาดูกันว่าการแจกของเราครั้งนี้มันจะแจกเยอะไหมครั้งนี้ผมจะแจกเยอะไหมนั่น มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการสร้างซองอั่งเปา อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเรากดสร้างซองกันดีกว่าในครั้งนี้นะทุกคนตัวที่เราได้ทำการถอนไปห้าสิบบาทใช่ไหมแล้วก็เราจะแจกอีกเป็นแปดสิบบาทนะฮะทุกคนอาจจะแจกไม่เยอะนะใน อี พี นี้แต่จำนวนการรับทุกคนในครั้งนี้นะทุกคนในการรับครั้งนี้นะมีจำนวนจำกัดเฮ้ยทุกคนมีจำนวนจำกัดนะผมจะทำการแจกอยู่ที่เท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดีทุกคน เอาสัก หกสิบห้าคนละกันนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นหกสิบห้าคนนี้เป็นผู้โชคดีนะทุกคนเป็นผู้โชคดีนะที่สามารถรับเงินเข้า TrueMoney Wallet กันได้เป็นลิงก์ซองอั่งเปานะเป็นลิงก์ซองอั่งเปานะดูเวลาในคลิปด้วยว่าเริ่มแจกช่วงไหนแล้วก็สำหรับใครที่เม้นเป็นคนแรกก็อย่าลืมตอบกลับผมด้วยล่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราสร้างซองอั่งเปาทำการกดยืนยันตอนนี้ผมได้ทำการสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเหลือแค่คนรับเท่านั้นนะสำหรับใครที่ได้นะครับก็อย่าลืมเม้นใต้ล่างคลิปกันหน่อยนะครับว่าได้เท่าไหร่กันบ้างในแต่ละ อี พี ในครั้งนี้นะครับก็จะประมาณนี้ละกันเผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูได้นะแล้วก็ฝากกดติดตามกันด้วยเด้อสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ